สวัสดีครับทุกคนฮะพบกับเกม Zelda กับแนะนำ quest กันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ข้างๆกับ เอ ไอ แล้วนะครับอ้าวเฮ้ย ยัตโตคิตาเน่พอมาพอมาใกล้ๆนางก็คุยกับเราเลยแล้วในที่สุดคุณก็มาแล้วこの木の下で勇者様เขาบอกว่าต้นไม้ต้นนี้เนี่ยถ้ามาอยู่ใกล้ๆกับต้นไม้นี้นะท่านผู้กล้าเนี่ยก็จะได้ได้มาหาฉันนะฮะมันเป็นจริงเหรอเนี่ย <laughs> อันแรกนะครับก็บอกว่าเอ้ยไม่ใช่ผิดคนแล้ว อันที่สองก็บอกอ่ะใช่ฉันคือผู้กล้านะครับอ่ะเอาอันบนก่อนก็แล้วกันนะเอาแกงแกง เอ ไอ ก่อน <laughs> ไม่ใช่ไม่จริงโซโนซุรุงินานิดาบเล่มนั้นไงดาบดาบอะนะครับดาบอันนั้นมันของผู้กล้า วาเทโนกิโมจิเดสช่วยรับความรู้สึกของฉันไปเหอะเพื่อท่านผู้กล้า <laughs> อ้าวผ่านเลยโอเคไม่ได้อธิบายอะไรเยอะนะครับโอเค
はあ。
อ่าช่างพิเศษจังเลยนะฮะ
うん。
<laughs> โยกุมิตาระเซนเซไทบุอ่ะแต่ก็น่าเสียดายนะพอมามองเรารอบๆแล้วเนี่ยคุณเนี่ยไม่ใช่สเปคฉันน่ะอ้าว <laughs> อ่ะโทษทีโทษทีจ้าทางนั้นเจอกันใหม่นะอ่าโอเคฮะผ่านเฉยเลยโอเค quest นี้นะครับก็ขออธิบายอีกทีหนึ่งนะฮะมันจะอยู่ใกล้ๆกับโรงเตี๊ยมตรงนี้นะครับก็จะอยู่ช่วงประมาณตรงกลางของแผนที่นะครับเนี่ยฮะว้ามาจากตรงนี้ได้เลยหอไม่ใช่หอคอยศาลเจ้าลูโยทาวะทาวะ <laughs> อ่านใหม่ลูโยทาอุโอเคอักษรมันจำผิดแล้วก็ตรงนี้มันจะมีโคโลเซียมเราสังเกตง่ายๆเลยนะครับอ่าเนี่ยนางจะอยู่ต้นไม้ตรงตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็ quest นี้เนี่ยมีเงื่อนไขหนึ่งอย่างก็คือเราจะต้องได้ดาบ Master Sword อันนี้มานะครับต้องได้ก่อนเพราะว่าเมื่อกี้อย่างที่นางเห็นไงนางเห็นว่าเฮ้ยผู้กล้ามีดาบ Master Sword ครับมันก็เลยอ๋อนี่แหละผู้กล้าตัวจริงนะฮะแล้วก็ไอเทมที่ได้มาเมื่อกี้นะครับมันจะเป็นไอเทมดาวตกดาวตกดาวตกสะเก็ดเออต้องต้องบอกว่าสะเก็ดดาวเออนี่ฮะคล้ายๆเป็นสะเก็ดดาวตกนะครับซึ่งสำคัญไหมก็สำคัญอยู่นะเพราะว่าไอเทมชิ้นนี้เอามาอัปเกรดชุดนะครับเอามาอัปเกรดชุดบางชุดที่ระดับสุดท้ายอ่ะมันต้องใช้นะฮะยังไงก็ลองทำ quest นี้กันดูนะครับได้มาหนึ่งชิ้นนะฮะโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับยังไงก็ฝากไลค์ฝากติดตามกันด้วยส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
อ่า
อ่าท่านผู้กล้าอ่ายังไม่ <laughs> ลองคุยกันท่านผู้กล้างานว่างเหรอคะอ่า <laughs> ว่าเรานะโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ